ละครสั้นโรบูด ตอนพักหน้าจอมาต่อหน้าเธอ ถอดปลั๊กยังไงให้ไม่ชักกระตุก แนะนำตัวละคร แพรวา อินฟลูเอนเซอร์สาวสายคอนเทนต์ ชีวิตคือการถ่ายรูป เจ๊ต่าย พี่ใหญ่สายมูบ้าช้อปปิ้งออนไลน์ F ทุกอย่างที่ขวางหน้า มินนี่ สาวออฟฟิศผู้แบกความเครียดไว้เต็มบ่า ถ้ารักซีรีส์เกาหลีจนขอบตาโบ กวินหนุ่มเนิร์ดไอที ผู้นำลัทธิเลิกติดจอแต่ตัวเองก็แอบห้ามใจยาก ณ ห้องนั่งเล่นในบ้านพักตากอากาศบนดอยที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
กวิน นายพาพวกเรามาฆาตกรรมทางสังคมชัดๆ สัญญาณขีดเดียวก็ไม่มีแล้วฉันจะลงรีลยังไง ยอด engage ฉันตกฮวบยิ่งกว่าหุ้นอีกนะ
เจ๊เพิ่ง F น้ำมันพายออร์แกนิกไปในไลฟ์สด ยังไม่ได้โอนเงินเลย ถ้าเขาบล็อกเจขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบความโสดของเจ
ใจเย็นใจเย็นครับทุกคน นี่คือปฏิบัติการคืนจิตวิญญาณสู่ร่าง เราจะอยู่กันแบบ TLO 24 ชั่วโมง เพื่อบำบัดอาการสมาธิสั้นและนิ้วล็อกของพวกคุณ
กวิน ฉันเห็นภาพหลอน ฉันเห็นโอปป้าเดินออกมาจากกอตรงนั้น เขาบอกให้ฉันกด next episode
นั่นมันชาวบ้านมาเก็บหน่อไม้ครับมินนี่ตั้งสติ
ไม่ไหวแล้ว แพรจะถ่ายรูปจานข้าวลงสตอรี่ อ้าว ลืมไปลงไม่ได้
กวินเจ้ถามจริง แถวนี้ไม่มีไวไฟจริงๆเหรอ หรือนายซ่อนเราเตอร์ไว้ในกางเกงสารภาพมานะ
ไม่มีครับเจ๊ ผมตัดไฟตัดเน็ต และที่สำคัญผมยึด power bank ทุกคนมาแล้ว
Oh my
กวินาง ฉันไม่มีซีรีส์ดู
god.
ฉันเริ่มจำหน้าแม่ตัวเองไม่ได้แล้วนะ หัวสมองสัตว์นางมันมีแต่ซับไทยลอยไปลอยมา
งั้นเรามาเล่นเกมกันเกมแบบดั้งเดิม เกมที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า เกมเล่าความลับที่อึดอัดใจใครเล่าได้ฮาและพีคสุดชนะ
รางวัลคืออะไร ถ้าไม่ใช่รหัส Wi-Fi แพรไม่เล่น
รางวัลคือผมจะเปิด hotspot ให้คนชนะใช้คนเดียว 15 นาที
เจก่อนความลับคือที่เห็นเจรีวิวว่าหน้าใส เพราะใช้ครีมสมุนนางไพรจริงๆเปล่าเลย เจใช้แอบบีบหน้าจนกำแพงเบียร์วิทยุไปถึงดาวอังคาร วันก่อนผู้ชายทักว่าพี่ครับ ในรูปหน้าเรียว แต่ตัวจริงหน้าเหมือนนางเขียงหมูเลยคาดบาดเจร้องไห้ไป3 วัน
ของหนูพี่กว่าเจเห็นหนูทำโอทีทุกคืนไหม จริงๆ หนูไม่ได้ขยันนะ หนูรอใช้เน็ตออฟฟิศโหลดซีรีส์ 4K พอเน็ตหอหนูมันกาก แถมวันก่อนหนูเผลอหลับในห้องประชุม แล้วฝันว่าได้แต่งงานกับกงยูจนเผลอละเมออาจารย์เรียกชื่อกงยูใส่หน้าหัวหน้าอ
แล้วหัวหน้าว่าไง
หัวหน้าตอบกลับมาว่าผมชื่อสมชายครับมินนี่ ไม่ใช่กงยูไปล้างหน้าเถอะไปอ
โอเคโอเค แพรยอมเล่าก็ได้ทุกคนเห็นรูปที่แพรไปเช็คอินโรงแรมหรู5 ดาวเดือนก่อนปะ จริงๆ แพรไม่ได้ไปพักนะ แพรแค่แต่งตัวจัดเต็มเดินเข้าไปถ่ายรูปในล็อบบี้ สั่งน้ำเปล่าแก้วเดียว แล้วก็เดินกลับมานอนหอพัดลมที่บ้าน
เห็นไหมพอเราวางมือถือลงเราก็ได้คุยกันจริงๆ ได้เห็นความตลกที่เป็นธรรมชาติของกันและกัน ไม่ใช่แค่กดไลค์ผ่านหน้าจอ
เออว่าพอนั่งคำแบบนี้เจก็ลืมเรื่องโอนค่าน้ำมันพายไปเลยนะเนี่ย
จริงเจ นั่งคุยกับพวกเจ สนุกกว่าอานางซับไทยอีก
ครบ 24 ชั่วโมงแล้วครับทุกคน ผมจะเปิดสัญญาณเน็ตให้เดี๋ยวนี้
กวิน อย่าเพิ่งเปิดก็ได้นะ แพรว่าบรรยากาศตอนนี้มันดีจัง แสงอาทิตย์กำลังตกสวยมากเลย
ใช่ ถ้าเปิดเน็ตตอนนี้เจคงก้มหน้าตอบแชทลูกค้า จนลืมดูว่าพวกแกหัวเราะกันน่าตลกแค่ไหน
อ๋อ มินนี่ว่ามินนี่ขออยู่ดูซีรีส์ชีวิตจริง ของพวกเจ๊ต่ออีกนิดดีกว่า สนุกกว่าในซีรีส์เยอะออ
งั้นคืนนี้เรามาล้อมวงปิ้งข้าวจี่แล้วเล่าเรื่องตลกกันต่อนะครับ ใครเล่าแป๊กต้องไปตักน้ำในบ่อมาอะ
โอ้ไม่ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ไม่ฮ่าฮ่าฮ่า
ข้อคิดจากเรื่อง โลกโซเชียลอาจทำให้เราเชื่อมต่อกับคนไกลได้ง่ายขึ้น แต่บางครั้งมันก็ทำให้เราห่างจากคนที่อยู่ตรงหน้า การวางหน้าจอลงบ้าง จะทำให้เราเห็นความสวยงามของชีวิตจริง และความสัมพันธ์ที่ไม่มีฟิลเตอร์
Wow.
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย